ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ผมให้สัญญาณนะครับ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับการเปิดงาน Job Fair คนไทยต้องมีงานทำ at โคราช
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานคนไทยต้องมีงานทำณโคราชประจำปีงบประมาณ 2569 พร้อมทั้งได้มีโอกาสเยี่ยมเยียนกิจกรรมต่างๆและให้กำลังใจแก่ผู้สมัครงานนายจ้างสถานประกอบการนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาถือเป็นประตูสู่ภาคอีสานมีประชากรทั้งสิ้นประมาณ 2,620,000 คนเศษ เป็นผู้ที่อยู่ในวัยแรงงานจำนวน 1,270,000 คนเศษ มีงานทำแล้วจำนวน 1,250,000 คนเศษ มีผู้จ้างงานมีผู้ว่างงานจำนวน 21,000 คนเศษและแรงงานนอกระบบจำนวน 751,000 คนเศษ
ดิฉันในนามศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมกระทั่งถึงท่านประธานในพิธีสื่อมวลชนผู้ประกอบกิจการหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่เข้าร่วมงานในวันนี้ค่ะ ในการจัดงานวันนี้ทางศูนย์การค้าเทอร์มินอลยินดีและได้มีส่วนร่วมในการจัดงานและสนับสนุนพื้นที่ โดยมีโอกาสได้ร่วมพันธกิจของจังหวัดและส่วนราชการทุกท่านนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ในการเปิดโลกทัศน์ค้นหาตัวเองและก็มีงานทำประกอบอาชีพอิสระ และเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ก็มีด้วยในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา ที่มีโอกาสเลือกศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชวันนี้ ได้ร่วมจัดงานกิจกรรมดีๆ และคนไทยต้องมีงานทำ at โคราชค่ะ
กระผม นายสันตินันตสุวรรณรองปลัดกระทรวงแรงงาน รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน คนไทยต้องมีงานทำ at โคราชประจำปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 มกราคม 2569 ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชในวันนี้ อยากจะขอเรียน ต่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานนั้นนะครับเรามีภารกิจในการดูแลพี่น้องประชาชนอยู่หลายประการด้วยกันนะครับโดยดูแลนะครับตั้งแต่แรกคลอดนะครับอยู่ในช่วงการศึกษานะครับแล้วก็อยู่ในช่วงวัยทำงานนะครับเข้าสู่สถานประกอบการนะครับจนกระทั่งนะครับ เกษียณอายุราชการหรือ กระทั่งเสียชีวิตนะครับแต่ว่าภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งนะครับที่กระทรวงแรงงานได้มีโอกาสมาจัดงานณ จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ณสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือภารกิจในการส่งเสริมการประกอบอาชีพภารกิจในการส่งเสริมการมีงานทำนะครับซึ่งจากการที่ท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับได้กล่าวรายงานนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ กระทรวงแรงงานนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เรามาจัดในวันนี้นะครับก็คือจัดงานนะครับคนไทยต้องมีงานทำ at โคราชหรือ Job Fair นะครับซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นการจัดโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะ ส่งเสริมนะครับให้ผู้ที่ต้องการหางานทำให้ผู้ที่จบการศึกษาให้ผู้ที่ว่างงานให้ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนงานนะครับได้มีโอกาสหางานทำตามความถนัดและความต้องการของตนเองนะครับ ในนามของกระทรวงแรงงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางจังหวัดนครราชสีมานะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมานะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกันบูรณาการนะครับจัดงานคนไทยต้องมีงานทำแอดโคราชและขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานคนไทยต้องมีงานทำแอดโคราชประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ